ไอบอลอ่ะไม่ห่วงละเหลือคนเดียว
เดินมั่วๆเดินมั่วๆเจอเหย
เหลือคนเดียว
อะไร
อยู่บ้านไอเวอร์
เว้ยกูย้ายบ้านหนีดีกว่า
ไอเวอร์จะมารับกู
เอ้า
สรุป TP กูไปหาไอเวอร์กูเปิดพิกัดให้ไอ้เหี้ย
เอาไหมล่ะ
กูอยู่ในถ้ำเพื่อน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
กูใช้ชีวิตอย่างสงบไอ้
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
สัส
เฮ้ยอะไรเนี่ยกูเจอกล้องที่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเจอ
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs>
เอ๊ะ
มาทำอะไรเพื่อนมาทำอะไร
เอ๊ะ
เจอกันแล้วเหรอ
มาทำอะไรเพื่อนมาทำอะไร
เอ๊ะ
คนนี้มาทำอะไรเนี่ย
เอ๊ะโอ้โห อยู่ตรงนี้นี่
อันนี้ดีไหมดู Enchant Book ให้กูหน่อยอันนี้ดีไหม
เอ๊ะ
เฮ้ยมาทำอะไรเพื่อนมาทำอะไร
เอ๊ะโอ้ยมีความสุขจังเลยอ่ะ โอ
ขนแกะกู
้ โอ้ โอ้ย
เผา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 
โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรฟินเลยอ่ะ เชื่อเขารู้สึกอะไรวะ
ป้า ด
กินน้ำแตก
โอ้
นี่
เอ้าไอ้เหี้ยนั่นกูเก็บไว้ไหนนะกูไม่ได้เก็บเหรอ
ไอ้เหี้ยอะไรเพื่อนวิเทปอ่ะ
ไม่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 ทงทงทง
โหมึงจะโห
บ้านมึงเมียนวิวปะ
ฮะ
เมียนวิวปะ
นี่ดิ
ขอยืมหน่อย
นี่
ขอยืมหน่อย กูลืมครับเป็นวิวเลยกูไปทำ iron golem หมดแล้วน่ะ
นี่เพื่อนฝูงหมากู มันมึงว่ามันดูอึดอัดไหม
โอ้โหเชี่ยไอ้เหี้ยพ่อมึงเวอร์กูตีมึงทีเดียวกูตายเลยไหมเนี่ย
อยู่กันเป็นครอบครัว อยู่เป็นครอบครัว
ขอยืมเอ็นวิวหน่อยขอยืมเอ็นวิวหน่อย เขียนว่าเวอร์เฮาส์แล้วกันเอ้ยเวอร์โฮมเลยมันดูอบอุ่นมาก
ครอบครัวกูเยอะนะ
เออ
โอ้ย มาช่วยกูตกปลาหน่อยมา
มึงจะแปะกลางนั้นเลยเหรอ อืม
ถือว่าแบบ ประมาณนี้
ได้แต่
คืออะไร
อุ้ย
ปลา
คือปักไว้ข้างล่าง
เอาของมาฝาก
อะไรอ่ะ อืม
เอาไปปลูกในน้ำเอาไปปลูกในน้ำ
ต้นไผ่ คืออะไรอ่ะ
ต้นป่ากงกลาง โตมาโตต้นโคตรใหญ่อ่ะปึ๊บอ่ะ
เอาดี
มีใครมีเหล็กให้ยืมไหมอยากได้เหล็กจังเลย
มาบ้านได้เบอร์
มีแลกกับเพชร
เชี่ยกูมีความสุขอ่ะฟินอ่ะโอ้ยเหี้ย
มึงดูถ้ามึงมาตอนกลาง้คืนอ่ะ
โอ ย
เกาะนี้จะสว่างทั้งเกาะอะเพื่อน
ใช่หรอ มีความสุขแบบฟินจัดไอ้เหี้ย
มึงดูกูปักทอสดิ
นอนตายตาหลับยัง
ไอ้ก็ กูบอกแล้วกูมีอนุสาวรีย์ไว้ที่หนึ่ง
เหี้ยฟินมาก
ปักเสางั้นแหละไอ้เหี้ย
ถ้าอะไรว่าตกเบ็ดได้เบ็ดตกเบ็ดได้เบ็ดตกเบ็ดได้เบ็ด เว้ย เบ็ดได้เบ็ดได้เบ็ดได้เบ็ด
เอ้ยกูยังไม่ได้ดูบ้านชั้นสองเลย
ทำอะไรต่อดีวะ ไม่มีอะไรหรอก
เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ย ตรงที่เวอร์มันอ๋อ biome นี้กูยังไม่ได้มาสำรวจเลยไบโซแซนวัลเล่เนี่ย
อันนี้ดีไหมอ่ะอ๋อ Unbreaking 2 Unbreaking 3
มึงเข้าไปดูแม่งติดกับปราสาทเลย
เออไอ้กูเห็นแล้ว เชี่ยนี่หัวอะไรเนี่ย
หัว ลามะกับ
หัวม้าเทา
เฮ้ยเวอร์มีปราสาทด้วยเหรอบ้านเวอร์
ใช่ม้า
อุ้ยเนื้อเยอะจัง
กูย้ายของเข้าอันนี้หมดแล้วเพื่อน เอ๊ะ มึงมานี่ดิเพื่อนมึงไม่เห็นจริงเหรอ มานี่มานี่มานี่
อะไร แป๊บแป๊บแป๊บกูขอสำรวจกัน
ไม่มีไรกูเอาเข้า Ender Chest หมดแล้ว
อืมอ่ะ
นี่กล่องนี้
เอเดเชฟครับมันยังไง
โอ้ โห เชี่ยกูได้เปิดเชี่ยเอาดิกูขอทั้งสแต็กได้ปะไอ้เหี้ย
กล่องนี้ด้วยเพื่อน
โอ้โหเชี่ย พาเมอร์ว่ะ ได้เวลาแล้วนะ
ได้เวลาอะไร
ว้าย แต่
อะไรเพื่อน
กูว่ากูตีมึงทีเดียวกูตายว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะ มันจะยกพวกมาตีกูวะนะข้างหลังมึง
โดนหมาลุมโทรมว่ะ
เฮ้ยฟิน
ให้ทายว่ากี่ตัว
มึงนับด้วยเหรอ
ไม่นับ
เชี่ยแต่เอาจริงๆนะเว้ยฟินมากเลยอะฟินฟินฟินแบบสุดๆอะ
แต่น่าจะเกือบ เกือบแตะ40ใครพังประตูบ้านกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ซอมบี้หรือเปล่า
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 อุ้ยฟินอะไอ้เหี้ยเหี้ยทำไมมันรู้สึกฟินขนาดนี้วะ คอมพีแล้วที่เหลือก็เหลือไปเยี่ยมบ้านไอ้บอลแล้วก็บ้านไอ้ผาอีกสองที่
อะไรอ่ะ
ชาร์ปเนต
แต่ว่าที่หนึ่งมันอยู่ในถ้ำอะ ระเบิดแบบเอาก็ได้เนาะ
ชาร์ปเนต เฮ้ยเนี่ย sharpness IV ไอ้เหี้ย
ว้า
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูแป๊บนึงนะ
อันนี้คุ้มไหมถ้ากู
ครับ
เลือก30แล้วไป อัพเป็น sharpness IV ในอันนี้โต๊ะเอนชาน
ก็คุ้มอยู่
แล้วกูสามารถเอาหนังสือมาตีบวกใส่ได้ใช่ไหมถ้าสมมุติได้ของเพิ่ม
ว่า
อืม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้
เฮ้ยเชี่ยโตเร็ว
อุ้ย เชี่ย
<laughs>
ไอ้เชี่ยแม่งมาแล้วเดี๋ยวกูขอเก็บไปด้วยกูจะเอาไปไว้บ้านกู
โอ้โห
เชี่ยโคตรเฟี้ยวไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยนั่นมันโตอย่างนี้เลยเหรอ
เย็ดแม่ มันคือหาง่ายเลยมันอยู่บ้านกูนี่ มีป่าโกงกาง
ไอ้นี่ผลมัน
มีดอกด้วย
เดี๋ยวกูจะไปสร้างบ้านแต่ว่าไม่ใช่แถวนี้แล้วกัน ไกลอยู่ ถือว่า success ว่ะที่เจอบ้านมึงโอเค
ไกลเลยว่ะ
รอกูมี Wither ก่อน
นะ
แขนแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูไปหาอันนี้บ้างปีกบ้าง
หายได้นะ
ตอนนี้กูมี Ender Pearl พร้อมแล้ว แล้วก็เบรดล็อต
ถ้าไป Stronghold ก็ไปง่ายอยู่
You gotta choose
เพราะว่ามัน มึงไปที่ home อะแล้วมึงก็เดินตามพอดมิกกี้ไปมันก็เจอ
You gotta shine
ไม่เป็นไรกูหาใหม่เอา
แล้ว พวกกู Stronghold ปกติใน map อะ Stronghold มันจะมีที่เดียวหรือเปล่าวะหรือมันมีหลายที่วะ
มันมีหลายที่ดิ
หรอ
ยังมีหลายที่อีกเหรอ
กูจะไปสร้างบ้านแถวไหนดีอ่ะไกลๆจากที่นี่
ไม่รู้หลายที่เปล่า
biome ไหนมัน
บ้านแถวบ้านกูไงไปโอบ้าน สร้างบ้านกลางเกาะเลย
ทะเลทรายเพื่อน
กูรู้แล้ว mushroom ดีกว่า
ปาด
ก็คือ
กูว่าเป็นพันบล็อก
เราสร้างบ้านทุกไบโอมเลยเหรอ
อ่ะกู success แล้วอ่ะเอาตรงๆนะกูฟินแล้วกูจะกลับ home ไปกูจะไปฟาร์ม กูมาทำไมก็ไม่รู้ เอาตรงปะ แม่งฆ่าก็ไม่ได้เฮีย
มาเอาเนื้อไง
กูอยากกลับโฮมเหมือนกันนะพากูไปด้วยได้ไหม
เดี๋ยวกูพาไปพร้อมกูเลย TP หามุคิว
เอ้า กินปลา
TP หามุคิวเนี่ยมาหอบเนี่ยที่ชอบเรียกเนี่ย
มาหอบ
มันอ่านว่ามุคิวนะเว้ย
มาหอบ
หรอ
เหรอ
เออ
ไม่รู้เหมือนมาหอบ
มันอ่านว่ามุคิวเฮีย
ได้แต่ปลาได้แต่ปลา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 หัวพ่อมึงปลาปลา